ภาพล่าสุด น้องวิริน อายุครบ สาม เดือน ฉายแววความสวย หน้าหวานเหมือนแม่มาก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของน้องวิริน หลังมีอายุครบ สาม เดือน ฉายแววความสวย หน้าหวานเหมือนแม่มาก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกดังได้เผยโฉมหน้าทายาทครั้งแรกหลังภรรยาคลอดลูกสาว น้องวิริน โดยงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณพ่อ ก็เหิกลูกสาวแบบหนักมาก ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่พระเอกหนุ่มรอคอยในชีวิตจริงมานาน และในเวลาต่อมา เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้เผยภาพ หนูน้อยวิริน ทายาทคนเดียวดูโดย เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ระบุข้อความว่าหายท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์มากมายในความน่ารักน่าชังและวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของน้องวิริน หลังมีอายุครบ สาม เดือน ฉายแววความสวย หน้าหวานเหมือนแม่มาก โดยงานนี้เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้โพสต์ภาพระบุข้อความว่า เย้เย้ลูกอายุครบ สาม เดือนแล้ว ขอให้วิรินแข็งแรงสุขภาพดี อารมณ์ดี มีความสุขแบบนี้ในทุกๆการเติบโตนะลูก พ่อ กับแม่ รักลูกที่สุดครับ แอท ไวลิน วี ดับเบิลยู สิบเก้า แอท วิกกี้ เอ็กซ์พลอเรอร์